สวัสดีครับพี่น้องอ่ะมาพบกันอีกหนึ่งคลิปแล้วกันเนาะวันนี้จะพามาปักหมุดที่จังหวัดกำแพงเพชรอำเภอพันกระต่ายนะอ่าต้องบอกงี้ พันกระต่ายก็ต้องบอกว่ามีบราห์มันเลือดร้อยอยู่อีกหนึ่งฟาร์มนะครับพี่น้องวันนี้ต้องขอบคุณอ่า M&R ที่ให้โอกาสช่องวัยรุ่นภูธรสร้างตัวได้มาเปิดราคานะครับพี่น้องวันนี้ต้องบอกว่า เหมือนเดิมครับอีกหนึ่งฟาร์มนะที่จะทำให้สตังค์ในกระเป๋าตังค์เนี่ยสั่นดิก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 เลยนะความสวยนะมีตั้งแต่เอ่อผู้หยานมมีตัวเมียหยานมมีแม่ลูกมีครับผมนะใครที่อยากเริ่มต้นเลี้ยงวัวที่นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่จะทำให้พวกเราไม่ผิดหวังในตัววัวแล้วกันนะครับผมนะฮะอ่ะเมื่อไม่เป็นอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมตัววัวกันเลยครับผม สวัสดีครับเลิฟครับ
สวัสดีครับพี่
อ่าเลิฟครับแนะนำฟาร์มนิดนึงครับผม
M&R Farm อำเภอพังกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชรครับ
อ่าอยู่แถวหมู่บ้านอะไรครับตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไร
หมู่หก บ้านบ่อฟ้าครับ
บ้านบ่อฟ้า
ครับ
ถ้าเกิดมาถามชาวบ้านแถวพันกระต่ายนี่ต้องบอกว่าถ้าเกิดอยากจะมา M&R นี่เขาจะรู้ไหม
ถามว่าบ้านสจเรวัตอยู่ตรงไหนได้เลยครับ
อ่าทางอำเภอพันกระต่ายต้องรู้จักแน่ๆละ
ครับ
อ่าบ้านสจเรวัตนี่ต้องบอกว่าเลี้ยงวัวประมาณเลือดร้อยเหมือนกันเนาะ
ครับ
แต่ตัวลูกชายเป็นคนเลี้ยงถูกต้องไหมฮะ
ครับ
อ่าโดยเอ่อลูกชายที่เลี้ยงนี่ชื่ออะไรครับผม
เลิฟครับ
เลิฟครับผมอ่ะเลิฟเดี๋ยวจะขึ้นอ่า Facebook ไว้ให้ด้วยแล้วกันเนาะเผื่อใครอยาก
ครับ
inbox มาคุยก่อนนะครับผมว่าเอ๊ะเอ่ออะไรยังไงอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเก็บก็อ่าเกี่ยวกับวัวประมาณเลือดร้อยเนาะ
ครับ
อ่ะโอเคครับผมอ่าเลิฟฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าศูนย์แปด
ครับ
ห้าสามแปดสาม
อ่าโอเคครับผมอ่ะพี่น้องรู้จักเจ้าของวัวไปแล้วเนาะน้องเลิฟนะครับผมอ่ะมาชมวัวตัวที่หนึ่งก่อนเลยครับผมอ่ะเลิฟครับลองแนะนำอ่าตัวที่หนึ่งนิดนึงครับผมตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกชาย วี แปด สองเจ็ดเก้าทับเจ็ดครับเกิดจากแม่วัวเทา
ครับ ครับ
แม่ลูกออกฟอร์ดครับ
แม่เขาเป็นลูกออกฟอร์ดถูกต้องไหมครับผมนะฮะอ่านะครับผมตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ครับ ห้าเดือนพอดีครับ
ห้าเดือนพอดีเนาะอ่าห้าเดือนพอดีอ่ะต้องบอกพี่น้องครับผมเขาอาจจะเปรียวนิดนึงให้ดูนะครับผม
เพิ่งทำเข่ามาครับ
แผล เข่าเกือบหายแล้วเนาะอย่างนี้
ครับ
อ่าตีเบอร์เรียบร้อยแล้วเนาะ
เบอร์ยังไม่ได้ตีครับ
เบอร์ยังไม่ได้ตีนะครับผมพี่น้องอ๋อเบอร์ฟาร์มอะไรก็ยังไม่ได้ตี
ครับ
อ๋อโอเคครับผมถ้าเกิดคนเขาอยากได้ซื้อไปตีเองก็ก็ได้
เออ เดี๋ยวผมตีให้แล้วจะส่งจดใบเพชร
อ๋อ อ๋อเราต้องตีเบอร์เองเนาะอันนี้ตัวของเราเนาะโอเคใช่ครับผมนะตัวนี้ก็คือกำลังดำเนินการจดใบเพชรอยู่
ครับ ผมว่าจะรอให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยครับ เพราะว่าไม่งั้นตีออกมาแล้วแผลจะไม่สวย
อ๋อโอเคครับผมแล้วค่อยส่งจดอีกทีนึง
ครับ
อ่ะโอเคครับพี่น้องนะฮะตัวนี้อย่างที่บอกแหละเป็นวัวเทาจ้าๆเลยลักษณะจุดเด่นเป็นยังไงบ้างครับเลิฟอ่านำเสนอวัวนิดนึงครับผม
มี ความกว้างหนาลึกครบหมดเลยครับ
ครับอืม
ตำแหน่งตะนอกขาหน้าตรงครับ
อ่ะพี่น้องดูนะครับผมให้เห็นตรงหน้ากันเลยตะหนอกก็ช่วงขาหน้านะครับผมตรงดิ้วเลยนะครับผมนะฮะ
มี
อ่า
กระโหลกหน้าที่ใหญ่ครับ
อ่ามีกระโหลกหน้าที่ใหญ่นะครับผมพี่น้องอ่ะค่อยๆชมแล้วกันนะครับผม อ่ามีความล้อเราหัวเท้าจ้าจ๋าเลยนะสาย วี แปด ไม่ต้องห่วงเรื่องเนื้อหนังมังสานะครับผม อ่ะให้ดูอ่า หลึงนิดนึงครับผมนะฮะอ่านะครับผม หลึงกระชับนะครับผมนะฮะไถเสมอนะฮะอ่า นะครับผมให้ดูนะฮะ ข้อขาใหญ่นะครับผมพี่น้องอ่าหัวกี่เดือนนะครับเลิฟ
ห้าเดือนพอดี
ห้าเดือนเนาะอ่าให้ดูท้ายแล้วกันครับผมว่าเบอร์บ้าขนาดไหน อ่า นี่ครับผมนี่ดูความเบอร์บ้าของเขา ดูห่างครับผมชัดๆเลยดูแผ่นหลังนะครับ อ่า ของเลิฟก็คือตัวนี้ปกติก็คือหยานมเลี้ยงเนี่ยตัวนี้
หย่าแล้วครับ
ตอนนี้หย่าไม่ได้ประมาณ
สองวัน
สองวันนะครับผมพี่น้องอ่ะโอเคครับผมนะ ให้ดูโดยรอบตัวเขาแล้วกันนะครับผมตะหนอกสวยนะครับผมสีเทาล้อๆเลยนะฮะใครที่อยากได้ไปเป็นพ่อคุ้มฝูงนะครับผมอ่ะเลิฟครับตัวนี้เลิฟเปิดอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับผม
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้านะ สี่หมื่นห้าถามเลยคุยกันได้ไหมเรื่องราคา
มาต่อหน้าคอกได้เลยครับ
มาคุยเรื่องราคากันได้นะ
ครับ
อ่าโอเคครับผมนะฮะก็คือจะจับอ่าถ้าถ้าเกิดสมมตินะตกลงราคานี่เริ่มจับหรือว่าจะปล่อยนี่ประมาณช่วงกี่เดือนครับผมตัวนี้
ก็ สักหกเดือนเดี๋ยวผมจะเริ่มตีเบอร์แล้วก็ อาจจะเป็นเจ็ดเดือนนิดๆอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ
รอใบเพชรตีเบอร์รอใบเพชรประมาณเดือนนึงอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อถ้าเกิดมันได้ไวก็คือเดือนนึงนะครับผมแต่ถ้าเกิดแบบว่าเอ้ยอยากได้วัวไปเลี้ยงเองก็เดี๋ยวใบเพชรเราส่งตามได้เนาะ
ครับ ส่งตามได้เลยครับ
อ่านะครับผมพี่น้องอ่ะให้ชมวัวตัวที่หนึ่งนะครับผมพี่น้องอ่าใครชอบใส่เท้านะครับผมอยากได้ไปเป็นพ่อคุ้มฝูงตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราไปชมตัวที่สองกันต่อครับ อ่ะเริ่มครับตัวที่สองเนาะอ่ะลองแนะนำตัววัวนิดนึงครับผมว่าลูกพ่อแม่ไหนครับผม
ครับ ลูกพ่ออเมริกาสองแปดศูนย์ครับ
ตัวนี้นะอ่าครับผม
ครับ แม่เป็นลูกของแรปเตอร์ครับ
อ่านะครับผมพี่น้องอ่ะตัวนี้เป็น
อายุแปดเดือน
อ่าเพศเมียเนาะ
ครับ
อายุแปดเดือนนะครับผมอ่ะลองแนะนำตัววัวนิดนึงครับผมตัวนี้ลักษณะเป็นยังไงบ้างครับเลิฟ
กว้างครับ
อ่ะ
หนา ยาวครับ
อ่า กว้างหนายาวครับพี่น้องอ่าครบเลยนะครับผมนะฮะ อ่ะให้ดูหน้าตาหวานๆนะครับผมนะฮะ เข่าหายดีแล้วเนาะอายุแปดเดือนเศษๆเนาะตัวนี้
ครับ
อ่าตัวนี้ ดูครับผมนะฮะ ให้ดูชีดชีดมีความกระชับนะครับพี่น้องอ่ะ นะครับ อ่า ครบนะครับผมนะฮะให้ดูรอบๆตัววัวนิดนึงนะครับผมอืม ลูกเจ้าอเมริกาสองแปดห้านะครับพี่น้องอ่า
สองแปดศูนย์ครับ
อ่าสองแปดศูนย์เนาะอ่าตัวนี้อ๋อตัวนี้ย้อนแสงหน่อยนะนะฮะต้องบอกว่าเป็นวัวแดงทั้งตัวนะฮะไม่มีตำหนิตรงไหนนะครับผมไม่มีด่างตรงไหนนะอ่าให้ดูนะครับผม อ่าคลิปหูดำนะครับผมนะฮะอืมนะฮะ อ่าครับผมให้ดูแผ่นหลังด้วยนะฮะอ่า ชัดๆนะครับผมแผ่นหลังเขานะฮะ อ่า โอเคครับผม อายุแปดเดือนเศษตอนนี้ความสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเลิฟครับนะฮะประมาณการนะฮะ
เมตรสามสิบกว่าๆได้ครับ
อ่ะ ร้อยสามสิบบวกลบนะครับผมพี่น้องอ่ะดูครับผมทายยกยกนะฮะตัวนี้นะฮะ อ่าตัวนี้เลิฟเปิดไว้อยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
แสนหกครับ
แสนหกหมื่นเนาะ
ครับ
ราคานี้ยังคุยกันได้เนาะ
ได้ครับ
อ่านะครับผมใบเพชรมาได้ยังตัวนี้
ยังไม่ได้ส่งจดเลยครับ
อ่ายังไม่ได้ส่งจดนี่รอตีเบอร์ก่อนใช่ไหม
ครับ
อ่าตีเบอร์เราจะส่งจดอีกทีนึงนะครับผมนะพี่น้องครับถ้าเกิดใครสนใจนะฮะตัวนี้อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมนะฮะทักไปที่ Facebook ของอ่าน้องเลิฟได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวจะขึ้นให้อยู่แล้วนะครับผมนะฮะอ่าหรือว่าอยากได้ข้อมูลผ่านไลน์ก็สามารถเอ่อ
ครับ
add เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับผมเพื่อจะได้ดูข้อมูลกันละกันเนาะนะฮะอ่า อ่ะพี่น้องมาดูชมตัวที่สามกันเนาะตัวนี้ก็เป็นเพศเมียนะอ่ะเลิฟครับแนะนำนิดนึงครับผมตัวนี้เป็นลูกพ่อแม่ไหนยังไงครับผมนะฮะ
ลูกอเมริกาสองแปดศูนย์ครับ
ครับ
แม่เป็นลูกของเอ็กซเรย์แปดสองห้าทับหนึ่งครับ
ว้าวนะครับผมต้องบอกว่าว้าวเลยนะครับพี่น้องอ่าเสื้อใส่แล้วก็นะสุดยอดเลยครับ
แม่มาจาก แม่ แม่มาจากปิยพงษ์ฟาร์มครับ
อ๋อตัวนี้นะครับผมโอเคครับผมนะฮะ อ่ะนะฮะตรงอ่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเลิฟครับ
แปดเดือนครับ
แปดเดือนแล้วเนาะ
อายุเท่ากัน
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูตัวแม่เขาดูเนาะแม่เขาเป็นถือว่าเป็นวัวเฟรมแบบไหนครับอ่ะเลิฟครับ
เฟรมใหญ่ครับ
แม่เขาจะเป็นเฟรมใหญ่มากเลยนะครับผมความสูงแม่เขาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
ครับ ประมาณ
ร้อยหกสิบ up ไหม ได้ไหม
ครับ
ห้าสิบเท่าไหร่ครับพี่ตังครับ
ห้าสิบกลางๆครับ
อ๋อ อ่าห้าสิบกลางๆครับพี่น้องแม่เขาเนาะอ่ะนะครับผมอ่าเริ่มครับลองนำเสนอตัวนี้ที่วัวตัวนี้เด่นยังไงบ้างครับผมนอกจากเอ่อเอ่อพันธุกรรมของเขาครับผมนะฮะ
หนากว้างลึกครับแล้วก็ตะโหนกตรงครับ
อ่าพี่น้องค่อยๆชมแล้วกันนะครับผมฟังเจ้าของเขาพูดแล้วก็มองตามกล้องแล้วกันนะว่าใช่จริงหรือเปล่านะครับพี่น้องอ่ะอย่างที่บอกแล้วครับผมนะฮะเพราะสิ่งที่เราเห็นตรงหน้าคือใช่ที่สุดแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดอยากเห็นชัดอยากให้เข้ามาดูที่ฟาร์มมากกว่าครับผมนะฮะว่าเอ๊ะมันจริงไหมนะครับผมหนากว้างลึกนะครับผมนะฮะอ่ะดูช่วงตะหนอกกับขาหน้าครับผมพี่น้องอ่านะฮะ อ่ะให้ค่อยดูของเขานะครับผมให้ดูหน้าตาเขาสักนิดนึงครับผมนะฮะ
หน้าสวยครับ
ตัวนี้ อ่าตัวนี้ความสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเลิฟครับ
ประมาณเมตรสามสิบกลางๆได้ครับเนี่ย
ร้อยสามสิบบวกลบแล้วกันพี่น้องครับผมนะฮะอ่าหัวประมาณกี่เดือนนะครับเลิฟ
ครับ แปดเดือนครับ
แปดเดือนนะครับผมพี่น้อง ค่อยๆชมกันครับพี่น้องให้ชมรอบตัวนะครับผมต้องบอกว่าเป็นพันธุกรรมระดับโลกเนาะตัวนี้อ่า นะครับผมต้องบอกว่าเออ แดงนะครับผมขอเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรสายเอ็กซเรย์ก็จะมี
ครับ
ดอกๆนิดนึงเนาะ
ครับ
อ่านะฮะเป็นปกติของเขานะครับผมพี่น้องอ๋อมืดน้อยย้อนแสงเนาะผมนี้ นะครับผม อ่าอ่ะข้อขานิดนึงครับผมเริ่มบอกนิดนึงครับผมข้อขานี้ก็จะเป็นถุงน้ำเนาะ
ถุงน้ำครับ
อ่าถุงน้ำนะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว หายเองได้ครับ
อ่าพวกนี้หายเองได้นะครับพี่น้องอ่าเพราะวัวอยู่บนปูนนะครับผมมีถุงน้ำนิดนึงนะครับผมอ่าตรงข้อขานะฮะตรงไปตรงมานะครับผมกับการนำเสนอของน้องลบนะครับผมนะฮะอ่ะให้ดูชีทกันนิดนึงครับผมว่าเป็นยังไงบ้างอ่า
ครับ
ตัวนี้ชีทกระชับนะครับผมนะฮะอ่าให้ดู ชีทกระชับนะครับผมอ่า อ่า ของเขาครบถ้วนนะครับผม อ่าเล็บนะครับผมให้ดูเล็บด้วยนะฮะ อ่า อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมอยากให้อ่าแอดไลน์นะครับผมคุยกับน้องเลิฟได้เลยครับผมน้องเลิฟครับตัวนี้เลิฟเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับผม
สองแสนสองหมื่นครับ
สองแสนสองหมื่นราคานี้คุยกันได้ไหม
ได้ครับ
ยังคุยกันได้นะ อ่าพี่น้องสองแสนสองหมื่นวัวแปดเดือนนะครับผมกับพันธุกรรมดีๆเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับการที่เราอยากได้ไปเป็นแหมบล็อกนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นรูปแหมเขาให้ดูด้วยอย่างที่แจ้งไว้ตั้งแต่แรกเนาะนะฮะ อ่าอ่ะดูแผ่นหลังเขานิดนึงครับผมว่าเป็นไงบ้างนะฮะ อ่า ให้เห็นกับตาแทนคำพูดแล้วกันครับพี่น้อง ดูพวงห่างเขาครับผมอืม อ่าโอเคครับสองแสนสองกับพันธุกรรมดีๆอีกหนึ่งตัวในการภูมิใจนำเสนอนะครับผมแล้วก็เอ่อ M&R นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจอยากได้เอ่ออยากอยากอยากดูตัวอื่นๆอีกต้องบอกว่าเขาเผื่อใครสนใจแล้วกันเนาะอ่ะจะให้ดูอีกสองตัวแล้วกันเนาะน้องเลิฟเนาะ
ครับ
อ่าเนี่ยจะมีเอ่อตัวเมียอีกประมาณสองตัวแล้วกันเผื่อใครสนใจนะครับผมขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ
ครับ
ตัวสองตัวนี้ก็เปิดให้จองอยู่เหมือนกันเนาะเลิฟเนาะ
เปิดครับ
อ่าอายุเขาเท่าไหร่นะ
สี่เดือนครับ
สี่เดือนเนาะนะฮะ
ตัวนี้เป็นลูก วี แปด สองเจ็ดเก้าทับเจ็ด
อ่า
ตัวนี้เป็นลูกรีแกนหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
อ่านะครับผมพี่น้องเป็นตัวเมียทั้งสองตัวนะตัวนี้นะครับผมพี่น้องอ่าเปิดให้จองนะครับผมนะฮะราคาอยู่ประมาณระดับไหนครับผมสองตัวนี้
ครับ
ที่เริ่มตั้งใจไว้
ประมาณสองถ้วนๆครับ
สองทวนๆเนาะพี่น้อง
ครับ
ถ้าเกิดอย่างที่บอกละอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็จะปล่อยถ้าเกิดสมมติว่าสนใจจริงๆเนี่ย เริ่มปล่อยวัวประมาณสักกี่เดือนครับผมเราต้องอยู่กับเรานี่ประมาณ
ก็ ประมาณเจ็ดเดือนถึงแปดเดือนครับ แล้วแต่ถ้าใคร
อ่า
รีบก็เอาไปเลี้ยงก่อนได้ระหว่างรอใบเพชรครับ ไม่มีปัญหาไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ใบเพชรครับ
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวส่งตามตูดให้เลย
ได้ครับผมแต่ปกติวัวจากเอ่อของเลิฟเนี่ยก็คือจะปล่อยออกจากฟาร์มนี่ก็คือประมาณสัก กี่เดือนครับแม่แล้วแต่เจ้าของ
เจ็ดเดือนแปดเดือนครับ
อ่าเจ็ดแปดเดือนเนี่ยคือถึงปล่อยออกจากฟาร์มเนาะ
ครับ
อ่ะโอเคครับพี่น้องนะฮะเผื่อใครสนใจเนะตัวเมียอีกสองตัวนะครับผมสาย วี แปด กับสายเลยนะตัวนี้
รีแกนหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
อ่าพี่น้องครับผมนะฮะพันธุกรรมดีๆนะครับผมนะฮะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ add ไลน์ของอ่าน้องเลิฟได้ก่อนจะไปดูแม่ลูกให้มาดูตัวผู้ตัวนี้อีกตัวนึงนะครับผมนะฮะเลิฟเขาอยากแบ่งปันนะครับผมนะฮะอ่ะเลิฟครับแนะนำตัวนี้นิดนึงครับผม
ตัวนี้เป็นลูกของ วี แปด สองเจ็ดเก้าทับเจ็ดครับพ่อเป็นวัวเทาครับ
ครับ ครับ
เกิดจากแม่วัวแดงครับ
โอ้โหหายากเหมือนกันนะสาย วี แปด แล้วออกลูกแดงนะครับผมนะฮะ อ่ะแนะนำจุดเด่นนิดนึงครับเลิฟครับ
มีกล้ามเนื้อที่เด่นชัดครับลำตัวที่ยาว
ครับ
เม็ดสีที่แดงครับแล้วก็ไข่ที่ตรงครับ
อืมพี่น้องอยากให้ดูความความกว้างของหัวไหล่เขานะครับผมนะฮะ อ่ะให้เห็นข้อขากันด้วยครับผมนะฮะ อ่ะดูหน้าตาหล่อๆด้วยครับผมนะฮะโบทเต็มใช่ไหมครับเริ่มครับ
ครับ บดเต็มครับ
ขอบตาดำ ขอบหูดำครับพี่น้องอ่ะดูไข่ครับผมดูปลายครับผมนะฮะ ดูพวงหางครับผมนะฮะแล้วก็ดูท้ายครับผมนะนี่ฮะโอ้โห เอาความกว้างอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นให้ดูความกว้างเลยครับพี่น้องอ่ะโอ้โหขอเดินหนีไปนิดนึงครับผมนะฮะ
วัวเทาในร่างวัวแดงครับ
อ่า พูดถูกเลยตัวนี้คือวัวเทาในร่างวัวแดงครับผมหายากเหมือนกันนะสาย วี แปด เป็นวัวแดงครับพี่น้องอ่ะนี่เป็นอีกหนึ่งตัวตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเริ่มครับ
หนึ่งปีสี่เดือนครับ
หนึ่งปีก็สี่เดือนก็ประมาณสิบหกเดือนเนาะนะฮะอ่ะพี่น้องให้ดูความโบดครับผมอย่างที่บอกโบดเต็มนะย้ำว่าโบดเต็มนะครับผมผันหลังโอ้โห
ครับ
นะฮะ อ่ะให้ดูครับผมให้ดูความความกว้างผันหลังเขาหน่อยครับผมกว้างจริงๆครับผมนะฮะ อ่ะ อ่ะให้ดูข้อขาหน่อยแล้วกันนะครับผมนะฮะจุดเด่นของเขานะฮะ ข้อขาโอ้โหข้อขาใหญ่ทรงพลังครับผมนะฮะ อ่านะครับผมใครที่อยากได้เพื่อไปเป็นพ่อคุ้มฝูงนำเสนอมากๆเลยตัวนี้ครับแอดมินนำเสนอยังมักเลยครับพี่น้องตัวนี้นะอ่ะให้ดูลึงเขาด้านใต้ครับผมนะฮะ อ่า มีความกระชับนะครับผมสี่สิบห้าองศานะครับผมเอาไปอีกประมาณสักปกติเนี่ยเอ่ออายุเท่าไหร่นี่เริ่มใช้งานได้ครับเริ่มครับตามประสบการณ์
ประมาณ สองปีสองปีนิดๆนะผมว่ากำลังดี
สองปีเนาะ อ่าตอนนี้สิบหกเดือนนะครับผมนะฮะเอาไปเลี้ยงอีกประมาณสักพักนึงนะฮะได้ใช้งานแน่ๆแล้วครับพี่น้องดูความย่นครับผมอ่าให้ดูความย่นนี้ โอ้ยนะขนาดแอดมินเห็นยัง สวยจริงพี่น้องนะฮะ ต้องบอกจริงๆสวยจริงๆนะฮะเริ่มครับตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับผม
แสนห้าครับ
เท่าไหร่นะ
แสนห้าครับ
พี่น้องครับเอา พูดตรงๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะให้ไวใช้คำว่าให้ไวนะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนกับตัวนี้นะครับผมนะ เออเป็นลูกของ
วี แปด สองเจ็ดเก้าทับเจ็ด
อ่านะครับผมเนื้อหนังมังสานะครับผมวัวเทาในร่างแดงครับพี่น้องเราก็น่าจะรู้อยู่ว่าวัวเทาเนี่ยมันให้มัดการที่ดีมากโอ้โหดูท้ายสินะครับผมดูท้ายเต็มเต็มเลยนะครับผมแทบจะเต็มเฟรมกล้องเลยนะฮะ
เกิดจากแม่เฟรมยักษ์ครับแม่สูงประมาณร้อยหกสิบห้า
อ่า โอ้โหแม่เขาส่งประมาณเท่าไหร่นะครับผม
ร้อยหกสิบห้าครับ
ร้อยหกสิบห้าครับพี่น้องแม่เขาเจ้าตัวนี้เอ๊ะแม่เขาเป็นสายไหนนะ
แม่เป็นลูกของเวอรันเทียครับ
ครับผมพี่น้อง
อันนี้เป็นลูกตัวแรกด้วยครับ
ตัวนี้นะครับผมโอ้โห
ครับ
เอาพี่น้องครับผมนะฮะใครไวใครได้ครับตัวนี้อ่ะดูสิดูดูท้ายเขาว่ากลมขนาดไหนครับผมนะฮะเรามองดีๆก็เหมือนมะมะนาวพาซี่เหมือนกันนะตามที่เขาพูดพูดกันนะครับผมตัวนี้นะฮะความสูงตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้ว
สูง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บวกลบ
บวกลบนิดหน่อยครับพี่น้องอ่ะตัวผู้อีกหนึ่งตัวที่ภูมิใจนำเสนอจริงๆนะฮะใครอยากได้ไม่ควรช้านะครับผมอย่างที่บอกนะฮะใครอยากได้ไม่ควรช้าครับผมตัวนี้อ่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม add ไลน์หรือโทรคุยกับน้องเลิฟได้เลยนะครับผมวัวตัวนี้อยู่พันกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเนอะอ่ะพี่น้องมาชมตัวที่ห้ากันต่อครับผมนะฮะอ่ะเลิฟครับผมตัวนี้ตัวที่ห้าเนาะอ่ะแนะนำเบอร์ก่อนเลยครับผมตัวนี้เบอร์ศูนย์อะไรครับผม
ครับ ศูนย์สาม ครับ
อ่ะศูนย์สามแนะนำพ่อแม่เขานิดนึงครับ
เป็นลูกของอเมริกา สองแปดศูนย์ ครับ
ครับผม
แม่เขาเป็นลูกของเวอร์นอน สามสี่เก้าทับหนึ่ง ครับ
ว้าวใช้คำว่าว้าวตอนนี้วัวอายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ สิบ เดือนกว่า สิบเอ็ด เดือนประมาณนี้ครับ
อ่าสิบเดือนก็กว่าเกือบสิบเอ็ดเดือนเนาะอ่ะลองบอกจุดเด่นของวัวตัวนี้นิดนึงครับเริ่มครับ
วัวตัวนี้มีความหนาดีครับ ความความลึกดีลำตัว smooth ครับ
อ่ามีความ smooth เนาะอ่านะ
กระทู้ขาหลังดีครับ
อ่ากระทู้ขาหลังเนาะอ่ะพี่น้องค่อยๆชมกันละกันนะครับผมนะฮะอ่าวัวราคาเรือนแสนเราต้องค่อยๆชมกันนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์สามนะครับผมนะฮะเพิ่งตีเบอร์ไปนะครับผมนะฮะแผลไม่ค่อยจางน้องเขาก็เลยอาจจะตื่นๆนิดนึงนะครับพี่น้องอ่า
เล็บสวยครับ
อ่าดูความเล็บนะครับผมนะฮะสีเล็บเลยค่อยๆชมนะครับผมนะฮะต้องบอกว่าวัวที่นี่เลิฟครับปกติวัวที่นี่คือเลี้ยงด้วยหญ้าสดเป็นหลักเหมือนกันใช่ไหม
หญ้าสดครับ
อ่าปลูกหญ้าไว้มันกี่ไร่แล้วครับเนี่ย
สิบห้าไร่ครับ
อ่าพี่น้องครับผมที่นี่ใช้หญ้าแลกเนื้อนะครับผมนะฮะอ่ะให้ดูความสวยของหน้าตาเขาหน่อยนะครับผมนะฮะอ่าเป็นไงครับผมความกว้างของแผ่นหลังครับเลิฟครับ
มีแผ่นหลังที่กว้างครับ
อ่ะพี่น้องครับผมค่อยๆชมนะครับผมดูความกว้างนะฮะอ่านะฮะอย่างที่บอกแหละวัวจะตื่นนิดนึงนะครับผมเพราะแผลยังไม่หายดีเลยเรื่องของการตีเบอร์นะครับผมนะฮะอ่า
มีลำตัวที่หนาครับ
อ่ะมีความลำตัวที่หนาครับพี่น้องค่อยๆดูครับผมนะฮะ
เม็ดสีชัดเจนครับ
อ่าเม็ดสีชัดเจนครับพี่น้องนะฮะแล้วก็ถือว่าลำตัวถือว่ามีความยาวจริงนะครับพี่น้องอ่ะนะครับผมชัดๆนะครับผมนะฮะดูก้นเขานะฮะกลมมากเลยท้ายนะฮะ
ครับ
เป็นมะนาวเลยเป็นมะนาวเลยนะฮะต้องบอกงี้มีความกลมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ชมตรงๆนิดนึงครับผมนะฮะท้ายเขานะฮะดูพวงห่างนะครับผมดูท้ายเขานะฮะอ่านะครับผมนะฮะดูข้อขาเขาพี่น้องอ่านะครับผมตัวนี้เริ่มเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับผม
สองแสนสี่หมื่นครับ
สองแสนสี่หมื่นนะครับผมนะฮะราคานี้ยังคุยกันได้
ครับ
ยังคุยกันได้นะ
ครับ
พี่น้องครับอย่างที่บอกแหละเอ้ยทำไมแพงจังขอให้ทุกคนคนที่เข้าใจพันธุกรรมละกันเนาะวัวบางตัวนะครับผมนะอยู่ที่พันธุกรรมก็จะได้มาแต่ละตัวนี่ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่า แป๊บๆได้อ่ะเฉพาะน้ำเชื้อของตัวนี้นี่หลอดเท่าไหร่ครับเนี่ยทุกวันนี้
ตอนนี้หมื่นนิดๆแล้วครับ
หมื่นนิดๆแล้วครับพี่น้องเฉพาะน้ำเชื้อนะแล้วคิดดูละกันมันต้องเป๊ะขนาดไหนในการผสมอ่ะก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมดังนั้นราคาแบบนี้อย่างที่บอกแหละมันมาตามพันธุกรรมเนาะเรื่องราคานะครับผมดูความย่นย่นของเขาครับผมพี่น้องอ่านะความสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเลิฟครับตัวนี้
ประมาณ ร้อยสามสิบกลางๆเนี่ยครับ
อ่านะฮะวัวเกือบสิบเอ็ดเดือนเต็มนะครับพี่น้องอ่าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม add ไลน์น้องเลิฟได้เลยนะครับผมนะฮะทักกันได้สอบถามกันได้นะครับพี่น้องกับพันธุกรรมดีๆอ่ะเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับ อ่ะพี่น้องมาชมตัวที่หกกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นเบอร์ ศูนย์สีนะครับผมนะฮะอ่าศูนย์สีนะครับผมตัวที่หกนะครับผมอ่ะเลิฟครับนำเสนอตัวนี้นิดนึงครับผมนะฮะเป็นลูกพ่อแม่ไหนยังไงครับผมนะฮะ
เป็นลูกอเมริกาสองแปดศูนย์ครับ
ครับผม
แม่เป็นลูกจูดครับ
อ่านะครับผมนะฮะต้องบอกว่าเชื้อสายเล้ากอดีมักครับพี่น้องอ่านะครับผม
ตัวนี้มีความหนาของลำตัวครับ
อ่าตัวนี้มีความหนาของลำตัวเนาะอ่ะพี่น้องค่อยๆชมนะครับผมนะฮะ
ชีสกระชับครับ
อ่ะพี่น้องดูชีตครับผมว่ากระชับจริงไหมนะครับผมนะฮะ ค่อยๆดูเนาะอ่านะครับผม ตัวนี้เป็นวัวแดงทั้งคู่เนาะ
เป็นวัวแดงครับ
อ่านะครับผมพี่น้องเราก็ต้องบอกกันตรงๆเลยว่าตัวนี้จะสีออกขาวเปลือกนิดนึงนะครับผมไม่ได้แดงเข้มมักนะครับผมนะฮะอ่าเอ่อตรงข้อด้านซ้ายนะครับผมก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ามีดอกนิดนึงอ่าเป็นสีออกอ่าเหลืองๆนิดนึงครับผมพี่น้องให้เห็นกันชัดๆเนาะเราซื้อสารกันตรงๆนะครับผมพี่น้องนะฮะ เราเชียร์พันธุกรรมนะครับผมว่าพันธุกรรมดีอะไรดีนะครับผมส่วนเนื้อตัววัวเราก็พูดกันตามความเป็นอ่าความเป็นจริงที่เห็นอยู่แล้วกันตัวนี้มีความโบดเนาะเริ่มเนาะ
ครับโบ๊ทหูดำครับ
อ่ามีความโบดครับผมพี่น้องริบหูดำนะครับผมตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสิบเดือนกว่าสิบเอ็ดเดือนครับ
อ่าเกือบสิบเอ็ดเดือนเนาะอ่าพี่น้องค่อยๆชมนะนะฮะ
ครับ ลำตัวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ
อ่ะพี่น้อง ค่อยๆชมฮะดูครับผมหัวเป็นแสนนะครับผมพี่น้องอ่ะดูครับผม ลำตัวนี่อ่าเป็นสีเหลี่ยมเลยนะฮะ อ่ะค่อยๆดูเล็บเขาขึ้นไปด้วยนะครับผมอ่าค่อยๆดูเล็บ เล็บสวยงามนะครับผมนะฮะอย่างที่บอกเนี่ยเอ่อใช้หญ้าแลกเนื้อเหมือนกันนะครับผมที่นี่นะฮะอืมแต่ที่นี่ก็คือเน้นพันธุกรรมนะครับผม ให้ดูนะครับผม ทุกตัวของเลิฟนี่ก็คือรับประกันตำหนิหมดเนาะ
ครับ
อ่ามาคุยกันได้นะครับผมมีตำหนิอะไรยังไงแต่บางอย่างที่บอกมาแหละทุกตัวไม่ได้มีตำหนินะครับผมถ้าเกิดมีเราก็จะบอกว่ามีตรงไหนอะไรยังไงนะครับพี่น้องอ่า ค่อยๆชมนะครับผมอืม ตัวนี้เริ่มเปิดที่เท่าไหร่ครับผม
สองแสนสามหมื่นครับ
สองแสนสามหมื่น ราคานี้ยังคุยกันได้
ต่อได้ครับ
ต่อรองได้หลายบาทไหมเนี่ยเยอะพอสมควรนะ
พอสมควรครับ
อ่าพี่น้องนะฮะผมอย่างที่บอกแหละเราขายกันพันธุกรรมเนาะแต่เรื่องราคาอยู่ที่ความชอบนะครับผมอยู่ที่ดีลกันนะครับผม อ่าอยู่ที่ดีลกันได้นะครับผมนะฮะ ชอบตรงกันนะครับผมคุยกันได้นะฮะน้องเลิฟเข้าใจดีนะครับผมนะฮะอ่าต้องบอกว่าทางอำเภอไม่มีใครไม่รู้จักนะ ลูกของท่านสจนะครับผมที่นี่นะฮะอ่าพี่น้องครับผมราคานี้ยังคุยกันได้ต่อรองกันได้เยอะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปชมตัวต่อไป อ่ะพี่น้องครับผมนะฮะคู่สุดท้าย ต้องบอกว่าเป็นคู่ไฮไลท์จริงๆนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่ชอบเลือดร้อยแล้วอยากได้ไปพัฒนานะครับผมนะฮะต้องบอกว่าน้องเลิฟนะฮะเขาอยากแบ่งปันถูกต้องไหมครับผมนะฮะ
ครับ
อ่ะราคานี้หาไม่ได้บ่อยเหมือนกันครับพี่น้องนะฮะ อ่ะลองบอกนิดนึงครับผมคู่คู่แม่ลูกนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องเลิฟครับ
คู่แม่ลูกนี้
ครับผมแม่นี่ครับเป็นลูกใครครับผม
แม่เป็นลูก เอส เค สี่ศูนย์เก้า ครับ
ครับผม อ่าลูกครับผม
ลูกเป็น Red River เก้าหกแปด ครับตอนนี้แม่สถานะผสมแล้วรอผ่านรอบครับ
อ่า อ่ะพี่น้อง ตัวนี้ต้องบอกงี้แล้วกันนะเปิดเอ่อคืออ่ายกยกคู่นะครับผมนะฮะ นะซื้ออ่าแต่เราไม่ได้บอกว่าทองนะครับผมแต่ตอนนี้แม่ผสมไปแล้วรอผ่านรอบนะครับผมแต่ในการนำเสนอเรื่องราคา เราขายในราคาแม่ลูกนะครับผมเพราะยังไม่ผ่านรอบเรายังอ่ายังไม่ผ่านรอบเลยยังไม่รับประกันทองนะครับผมนะฮะอ่ะเลิฟครับผมนะตรงไปตรงมาเนาะนะฮะเราอยากแบ่งปันนะครับผมวัวตัวนี้ต้องบอกจุดเด่นที่แอดมินเห็นแล้วกันพี่น้องนะครับผมยาวปลารถไฟครับพี่น้องต้องบอกว่ายาวจริงๆนะครับผมนะฮะอ่านะฮะยาวจริงๆนะครับผมเลิฟครับตัวนี้วัวอายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวแม่
ครับ ประมาณเก้าปีครับจะ
เก้าปีครับพี่น้องนะฮะตามภาษา
จะผอมหน่อยครับ
อ่านะฮะตัวนี้เริ่มหยานมยังครับเนี่ย
เนี่ยยังกินนมอยู่ครับ ว่าจะหย่านมอาทิตย์นี้นะครับ
อ่ะพี่น้องนะฮะแหมวัวอาจจะสูบหน่อยเพราะวัวกินนมเนาะเป็นธรรมดากันอยู่แล้วคนที่เลี้ยงวัวน่าจะเข้าใจได้นะครับผมนะฮะ
ครับ
อ่ะอย่างที่บอกแหละตัวนี้ อ่าน้องเลิฟเขาอยากแบ่งปันนะครับผมยกโคมไปเลยนะครับผมราคาลองอยู่ที่เท่าไหร่ครับเลิฟครับ
แสนแปดหมื่นครับ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับผม
ครับ
ซื้อสองไปรุ่นสามแต่รุ่นสามนี่ไม่รับประกันนะครับพี่น้องอ่ะ
ครับ
ค่อยๆชมตัววัวแล้วกันนะฮะแม่เขาสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณเมตรสี่สิบกว่าๆนี่นะครับ
อ่ะร้อยสี่สิบห้าบวกลดครับพี่น้องนะฮะ
ครับ
วัวอายุเก้าปีนิดๆนะครับผมอย่างที่บอกแหละใครที่อยากเริ่มต้นตั้งฟาร์มนะครับผมราคานี้หาไม่ได้บ่อยๆเนาะอย่างที่บอกแหละวัวโดยทั่วไปเท่าที่ผมหรือว่าแอดมินเนี่ยไปคุยกับหลายๆฟาร์มนี่สิบห้าปีนี่ยังออกลูกยังมีอยู่นะครับผมอยู่ที่การอ่าเราดูแลแม่แม่แม่ของเราเองนะครับผมว่าดูแลลักษณะยังไงนะครับผมนี่นะฮะอ่ะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมลูกเขาอายุเท่าไหร่นะ
ครับ ลูกอายุประมาณหกเดือนครับ
หกเดือนนะครับผมพี่น้องอ่านะครับผมหกเดือนเป็นลูกของพ่อไหนนะ
ลูก Red River เก้าหกแปดครับ
อ่ะพี่น้องดูลูกเขานะฮะ สวยๆนะครับผมสวยๆนะครับผม อ่ะนะฮะ
ตกออกมาราคาตัวละไม่ถึงแสนครับ
อ่ะหาออกมาแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่ะพี่น้อง เนี่ย ดูครับผมชัดๆกันไปเลยนะครับผมใครที่อยากเริ่มต้นเลี้ยงวัวเลือดร้อยนะครับผมนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งคู่แม่ลูกราคานี้หาไม่ได้บ่อยนะครับผมนะฮะเน้นละกันเนาะหาไม่ได้บ่อยอย่างที่บอกอายุวัวบางคนอาจจะโอ้โหเยอะหรือเปล่าแต่สำหรับแอดมินมองดูแล้วก็คืออย่างที่บอกแหละจากการคุยหลายๆฟาร์มนี่สิบสอง สิบสามปีเขาก็ยังให้ลูกได้ปีละตัวนะครับผมนะฮะ อ่าแล้วก็วัวอายุเยอะสำหรับคนที่อยากตั้งฟาร์มจุดแข็งของแม่วัวที่อายุเยอะการคลอดลูก จะคลอดง่ายเพราะเขามีประสบการณ์มาตลอดถูกต้องไหมฮะ
ครับ
อ่ะน้องเลิฟครับถึงจะอายุเยอะแต่ต้องบอกว่าวัวตัวนี้มดลูกไม่มีปัญหาใดๆนะ
ไม่มีครับ
น้องเลิฟรับประกันนะ
รับประกันครับ
อ่ะพี่น้องครับผมอย่างที่บอกแหละวัว น้องเลิฟเขาก็อยากแบ่งปันสำหรับใครที่อยากได้ไปตั้งตั้งฟาร์มเนาะราคานี้สนใจนะครับผมก็โทรหาน้องเลิฟนะครับผมนะฮะเบอร์โทรย้ำอีกทีครับน้องเลิฟ
ครับ ศูนย์เก้าสามครับ
ครับ
ห้าศูนย์แปด
ครับ
ห้าสามแปดสาม
เบอร์โทรนี้ add ไลน์ได้ไหม
ไลน์เดี๋ยวทิ้ง ไอ ดี ไว้ให้อีกทีหนึ่งครับ
อ่าทิ้ง ไอ ดี ไว้ให้อีกทีนึงนะ
ครับ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวก็จะให้น้องเลิฟเนี่ยไปเปลี่ยนเขา add ไลน์นี่เบอร์โทรก็ได้อ่าจะได้เห็นภาพเห็นจะได้ง่ายด้วยเนาะ
ถ้าเป็นเบอร์โทรมันจะขึ้นเป็นไลน์เก่าครับ
อ๋อเป็นแบบนั้นใช่ไหม
ครับ
โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวจะให้ ไอ ดี ไว้ด้วยเผื่ออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับพี่น้องครับผม โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ